นะครับหนึ่งแต้ม เจิมตอกไม้ครับให้น้องตอกไม้เห็นแล้วมื้อนี้ เจิมแล้ว เอาตอกบังไว้ได้เนาะ มันบ่น่าดูกันใดเนาะครับเนาะ ครับติดตามกันต่อไปครับ ได้มานี่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับเจิมตอกไม้ครับ นี่คือนายเป็นไม้ฐานบวงเข้านะครับ เขาดักเราบวงแล้วเขาก็ไม้ไว้เนาะ เป็นไม้เก่าครับ ที่ผมมาสั่นตอกนี่เนาะ แต่หางนู่นยังแปลงอยู่ครับผมให้น้อง เดี๋ยว ย่างเลาะส่องไปหุ่นเนาะ สั่นไปหุ่นอย่าอีมานี่จักโตเนาะ ทีนี้สั่นเนี่ยตอก คุยสั่นอยู่นะครับแต่ว่ามัน หมอกแห้งครับเริ่มเปียกแล้ว เดี๋ยวผมย้ายไม้ใหม่เนาะ อีหลองเอาตอกเอ คูเก่าไปกายนี่หลองใช้บุครับ เรียบร้อยแล้วครับงานตอกเก่าไปกายนี่เนาะ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มนะครับ รุ่นนี้เด็กเว้น ผลงานตอกเก่าปีกายนี่นะครับยังใช้ได้ดีอยู่ ครับรุ่นกันต่อครับ อาลูเลยโอ้โห ยังมียังมียังมีออกมาจากหูอีก เป็ดนู่ขวาครับตัวใหญ่ มาขอหมูกันทำไมให้น้องใส่บ่วง มันสี่โตแล้ว เดี๋ยวโอ้ ปะโถนี่มันห้องแท้แมวน้อยนี่นะนะ เบิ่งเบิ่งดู ปะโถพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่แมวน้อยคักๆ โอ้ สี่โตรุ่นเดียวกันนี้เบิดติ
รุ่นน้อยกันนี้
ติ ป๊าดทำไมน้องเอ๋ยนี่แมวน้อยคักๆเบิ่งนิ้วก้อยกับหาง <laughs> ได้สามตัวหนึง สั้นต้องยิงนะ นี่ครับผมให้น้องอันนี้คนงานผมสั้นต้องเนาะ สามแต้ม แต้มซ้ำอย่างเนี้ย เบิ่งคนงานใช้บ่วงหมูครับ นี่รุ่นแมวทั้งนั้นเลยแมวน้อย สี่ห้าห้าแต้ม เบิ่งตัวนี้ครับไฮไลท์ครับ เบิ่งนิ้วก้อยกับ ห้าง โอ้โห นี่ครับบ่วง โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยตัวนี้ ใช่ครับ นี่ผมสั่นต๊อกครับ สามเต็มน้อยๆครับ <laughs> อันนี้หมูก็ใส่บ่วงครับเนี่ย ยามบ่วง เอาตอนนี้ก็สามภูมิแล้วนะหนาวแล้วเนาะ ใจหากันกลับบ้านพักผ่อนแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผม ยวนไทยบ้านโคกก็คือเอี่ยมลาจากกันแค่นี้สวัสดีครับ